次に進もうぜ。一緒なら大丈夫。風が変わっても変わらないあの夢。ここまで来るのに夢中すぎて気づかずにいたけれど、新しい世界への扉の鍵は知らないうちにゲットしていたよ。ゴールデンサンシルバーム、お日様とお月様、代わりばんこに顔出してみんなを見守ってくれてるよ。だから不安だって食べちゃおう。自慢の技から元気。名前も声も知らないあいつらが待ってるはず。あいつらに会いたいんだ。
สวัสดีครับวันนี้กับผมมิสเตอร์บีทแคตติ้งนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Pokemon HeartGold VERSION ใน part ที่ 15 กันแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานกับเกมนี้เลย ก็เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาจะ cast นะฮะ แล้วก็ขี้เกียจด้วยนิดนึง พอดี save ไว้ part ที่แล้วเผลอกดออกก่อนนะ ตอนจบ part ที่แล้ว โอเค งั้นก็ไม่พูดมากแล้วกันไปลุยกันเลย แล้วก็โดนท้าสู้ตามเคย งั้นขอเร่งความเร็วแล้วกัน มาเสียง alert มาเลย ใครกลัวอยากไฟมานานแล้ว ไม่ได้เล่นตั้งหลายวัน แน่ level up แล้ว ซูแบทตัวต่อไป มาเลยแอมพาลอส กาลาดอสผมก็ต้องได้มาจับใหม่แล้วนิสัยมันก็ไม่เหมือนเดิมนะ นิสัยมันสายขาวแบดฟูนะ ไม่เพิ่มไม่ลดอะไรเลยทั้งสิ้น โอเค ยังไงก็ช่างมันเถอะ อ้าวยังมีอีก มาเฮลคอสลุย ยาวๆ ใช้ท่า Shadow Claw ตุ้มนะ เจ็บเจ็บ ไอ้ รัตตา มัดฟ้าพา ตุ้ม กิมเมอร์ โอ้ มัดฟ้าผ่าเหมือนเดิมแหละ ตุ้ม ตายหาให้หมดเวลน้อยเกินไปแล้ว เวล20กว่าก็ยังดีนะพวกแก มา Hyper Potion มีอะไรอีกไหมเนี่ย มีอีก เดี๋ยวขอไปทางนู้นลองดูแล้วกัน มีไอ้นั่นด้วยเหรอ โอ้ เสียง alert อีกแล้ว มาเฮลคอสขวนเลย แตก ไปเลยแอมพาลอส มัดสายฟ้า ตูม แหมตาย อ๋อยังมีอีก มา turn ของมันแล้ว Shadow Claw Big Break แตก น่าสู้ไม่ได้หรอก พวกกระสอบทราย กิมเมอร์อีกแล้วหรือ มา Aerial Ace นางแอ่นหวนกลับ <coughs> มาตัวนี้แล้วกันใกล้อัพเวลละ ใช่ไหม 300 กว่าเอง นี่พันกว่า กระดอสผมก็ใช้บอลใหม่จับด้วยเฮฟวี่บอล ให้มันจะเล่นได้เหมือนเดิมหมดแล้วป่ะ มา มัดสายฟ้าถึงแม้ว่า PP จะหมดเราก็ไม่กลัว เฮ้ยจับเวลแล้วอีกนิดเดียว รอบนี้หัวโขกเอาดีกว่า เฮดบัต เอือ ตาย level up น่ะดีมากเลื่อน101เฮราคอสแล้วกันยังไงก็เหลือพันกว่า XP Big Break ตู้มคอหัก นี่ เฮราคอส โอโอ โปเกมอนสายฟ้า มารุใหม่ไม่ใช่นั่นมันร่างสอง นี่มันบิลิลิดามะต่างหาก ฮะมันทำเสียงสกรีชใส่เรางั้นเหรอ มาไอพวกนี้ให้ XP เยอะอยู่แต่น่ารำคาญโคตรๆเลยว่ะ ยิ่งเดินยิ่งเจอมันอะไรกันนี่เสียเวลาไหมเนี่ย อ่าฮะโดนอีกแล้ว บิ๊กเบรกนี่มีทั้งก้อนหินมีทั้งสายฟ้าเลยละ เอาแย่ละ เดินพลาด ว่าจะวิ่งตรงมันเลี้ยวเฉยเลยไม่เป็นไรชาดูกรอ โอ้ยท่าอะไรวะ ช่างมันเถอะตีไปต่อเรื่อยๆนี่แหละ อู้300 XP เลยดีมากอันนี้อะไรวะ นานี่เฮ้ยเริ่มใหม่ละ บ้าเอ้ยอุตส่าห์เดินฝ่าดงพงไพร เฮ้ยมีด็อกเตอร์ตรงนั้นไปจัดการมันดีกว่า มาเลยด็อก ด็อกมีอะไรให้ผมไหม ขโมยของแม่ง ตาย <coughs> คอยอีกแล้วไม่มีตัวอื่นเลยหรือไง กดท่าผิดนะ โถ เฟรมวิวหายเลย การ์ดสเปก มาลงทางนี้ก็ได้ จะได้เจอคู่ต่อสู้เพิ่ม part นี้ก็คงจะวนเวียนแต่อยู่ในนี้แหละนะ part ที่15ตะลุยแก๊งร็อกเก็ต <coughs> มาอีกแล้ว ดาว4พ่นไฟ โอ้ย Confuse ใส่ทำไม โอ้ยมึนเลย Confusion มาทำไม ทำยังไงก็ไม่ชนะหรอกพวกแกมันกระจอกเกินไป Ember โอ้มึน แต่ก็ไม่หัวระเบิดหรอกนะ โอเคลุยต่อ เอามีตัวมาเพิ่มอีกน่ารำคาญจริงเลย เสาแล้วตัวไม่ได้หรือไงเนี่ย Ember Glimmer อีกแล้วเหรอ ใครสนล่ะเผามันเดิมนั่นแหละ เหมือนกับย่างมัชเมลโล่ไงล่ะ Quick Attack นี่ เจ้าหนูงั้นล่ะ Quick Attack เหมือนเดิมนั่นแหละนะ โอ้ เพิ่มพลังงั้นล่ะ ใช้ท่า Speed Star ดาวโจมตี นี่ เอาละไปลุยกันต่อ ไอเทมแฮะ นักเก็ตของแพงนะเนี่ย โอ้ เจออีกแล้ว แย่ชะมัดเลย ถ้าเราเผลอไปเหยียบไอ้นั่นอีกเสียเวลานั่นแหละ Ember ย่างเสร็จแล้วก็ต้องแต่งเติมด้วยซีเรียลดาวนะ ตาอะไรไม่รู้ไม่อยากบอกไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะ ถ้าบอกเนี่ย เขาไม่ได้จ่ายก็เลยไม่ต้องบอกว่าดาวอะไรนะ อาจจะเป็นดาวซินโดรมก็ได้นะ ไม่เกี่ยวอะไรกันเลย ไป เอ้า ยังไม่หมดอีก น่ารำคาญชิบหาย มา ไอ้ค้างคาว เผามันเลย ค้างคาวย่างเคยกินไหม ไม่เคยว่ะ กิมเมอร์อีกแล้วเหรอ น่ารำคาญจริง เผามันอีก ย่างมัดเมโล่สีดำ ไม่ดำ ม่วง ดูยังไงดำวะ มา เจ้าหนูอยากติดดาวไหม เอาไปเลยจะได้หนีตำรวจเยอะๆ นั่นมัน GTA นะ ติดดาวเยอะๆแล้วหนีตำรวจ กูเล่นอะไรเนี่ย ไป ดีกว่า อย่าเหยียบนะเว้ย เฮ้ย นั่นมัน โอ้ นายเป็นไรหรือเปล่า โอ้ย easy ครับ แค่เสียเวลากับพวกหานั่นนิดนึง โอ้ โปเกมอนของนายดูทั้งเหนื่อยแล้วก็บาดเจ็บนิดนึงนะเนี่ย นี่ฉันจะให้ยากับนายนะ ได้ฮิวด้วย เคนตะ ทำให้ดีที่สุดนะ แน่นอนครับ ทางตัน ทางตัน อะไรนี่ โอ้ มีนี่อยู่ ช่างหัวมันไม่สู้หรอก เบื่อ มา ประตูจะไม่เปิดนะ ประตูเมื่อกี้สินะ โอ้ เวลขึ้นเวลเดียวเนี่ยนะ งี่เง่า Speed Star เฮ้ย ร่างสองทั้งทีเวลไม่ถึง20เลยแล้วเนี่ยมันจะงุกเวลไปไหนฟะ เฮ้ยเลย ชินตะในคำสั่งปลดล็อกประตูน่ะนะ ที่ Radio Tower นายต้องการเสียงของ เธอเล่นเพอร์ซันแปลว่าอะไรไม่รู้ ชื่อของ น่าจะเป็นชื่อหัวหน้ามันหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนั่นแหละนะชื่อของหน้ามันคือรหัสนั่นเหรอเฮ้ยบอกมาเดี๋ยวนี้ผมไม่รู้ครับ อะไรเอ่ย ฟูฮิว อ๋อไปเดินชิดกำแพงทำไมวะเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย ที่ไหนเอ่ย HQ โอ้โหนั่นอะไรนะโอ้อ๋อโดนท้าสู้เฉยเลยกู มา พ่นไฟเผามันย่างหนูแดกนะ ย่างหนูแดก ตายตายไปให้หมดย่างค้างคาวด้วยนะ ย่างสดทุกอย่าง เราจะเปลี่ยนร่างเจ้า ชื่ออะไรนะแมกมาอาราชิที่นี่นะเฮ้ยนี่มัน คุ้นๆนะนายอ่ะ แต่ว่าเราเข้าไม่ได้เพราะว่าประตูล็อก ประตู โยกหัวได้แต่มันล็อก คนละล็อกแล้ว ว้าว ถ้าขโมยใครสนไม่เอาหรอกเราไม่ใช่ขโมยแต่ก็มีประโยชน์อยู่นิดเดียวนิดเดียวจริงๆ หรืออาจจะมากก็ได้แล้วแต่คน นะ ผมมันสายบ้า damage เดี๋ยวเราผมไม่สนใจหรอกเอฟเฟกต์นะ Snatch คืออะไรไม่รู้ นะบอกแล้วบ้า damage ไม่รู้หรอกเอฟเฟกต์คืออะไร โอ้ item นี่นะโอ้นาย loot ไม่ใช่ loot เก็บของไม่บอกเราเหรองั้นเราจะแย่งมาด้วยพละกำลังเลยละกัน Swift แตก โอ้โหให้400 XP ไงโอ้กระจอกจอก โปรตีนมาโปรเทคอะไรไรสาระ มา คงไม่ให้เกียร์ดอทหรอกเพราะว่าเกียร์ดอทเราอยากเล่นสายเวทถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นตัวสายเวทก็เถอะนะ นั่งไงโปรตีน ยูส ให้ตัวนี้กัน แมกมาอาราชีมันชอบให้แต่ท่ากายภาพมาอยู่เรื่อยเลยท่าเวทไม่มี ถึงจะอยู่ในตัวนะ ดิโต้อะดิโต้มันต้อง transform แน่นอนงั้น Swift ใส่หน้ามันเลยแล้วกันเอามัน transform ไม่ทันนะโถน่าชงชานเขานะครับ Quick Attack เอา หนาจังวะ ที่อย่างนี้หนาจังเลย มา level up แล้ว มาเราจะเผาแก๊งล็อกเก็ตเลย มานายรู้อะไรบ้างบอกมาเดี๋ยวนี้ Koffing เผาแม่งย่างมัดเมโล่แดก แดกไม่ได้นี่มันพิษไม่ใช่มัดเมโล่ เผามัน โอเคตายแล้ว ลุยตัวต่อไปดีกว่ามาบอกรหัสมา password แล้วไม่บอกหรอกนะ แฮะไม่บอกงั้นเหรองั้นก็ตายซะ มันลด attack กายภาพกูตีเวทนะ เราตีเวทเว้ย ลดกายภาพไปก็เท่านั้นแหละกลูมดีมากเอาธาตุพืชมาจะได้ easy game ให้พี500แต่ก็น้อยเหมือนเดิมนะ อ้าว password อะ password คือ Slowpoke Tail ไม่มีประโยชน์หรอกนะ ห้องบอสงั้นเหรอห้องบอสคือห้องของคนเมื่อกี้สินะ หน้าคุ้นๆนะ ว่าไหม เอาไม่เปิดเหรอเอามันบอกห้องบอสนี่ นี่ไงมาแล้ว ซึบกิจุดจุดจุด โอ้เจอกันอีกแล้วนะ ฮึ แล้วYou must really like นายชอบแก๊งร็อกเก็ตขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันมานะใคร คนที่ควบคุมมังกรที่ใส่ ผ้าคลุมนั้นน่ะเป็นใครกันแน่ ฉันจะไม่สู้โปเกมอนหรอกนะฉันไม่แคร์ นั่นฉันจะแพ้มาแล้วฉันก็สามารถจัดการเขาได้ด้วยโปเกมอนที่แข็งแกร่งกว่านี้นะ เขาบอกฉันว่าฉันไม่รักโปเกมอนเลยนะ ฉันไม่รักในความเชื่อใจของโปเกมอนเลย ช่างมันเถอะ มันเตะตูดเราอีกแล้วนะ ช่างหัวมันเถอะ มาประตูล็อกแต่เราก็ใส่รหัสที่ชื่อว่า Slowpoke Tail อาจจะ มูฮ่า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  เรารอนายอยู่เลยเคนตะ ฉันเหรอ นายไม่รู้จักฉันว่าฉันเป็นใครงั้นเหรอ ฉันคือซาคากิไงล่ะหัวหน้าของแก๊งร็อกเก็ตซาคากิไง มาฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ซาคากินึกว่าหายตัวไปแล้วนะ ฮะ ฉันดูไม่เหมือนซาคากิงั้นเหรอ ยังไงก็เถอะนะแต่ฉันก็เป็นตัวจริง ไม่ใช่เอาตัวปลอมนี่หว่าเอ้ยแปลมั่วอีกแล้วขอโทษครับนะตัวปลอม ฉันคือ Exclusive ของแก๊งร็อกเก็ต ช่างเถอะมาสู้กันได้แล้วพูดมากปากเหม็น มาไม่ต้องพูดมาก เพเทียล เอาไอคนนี้มันคุ้นๆนะเหมือนกับไอคนที่ไปโด้หางเลยอะ แต่เวลมันก็ไม่ต่างอะไรหรอกนะกับลูกน้อง เอาง่ายก็คือกากเหมือนกันนั่นแหละนะสปีสตาร์ แม่ โอ้ทีเดียวเกือบตายอะไรก็จะกระจอกปานนี้ Confuse เลย Quick Attack Quick Attack มึนหัว หัวระเบิด Wing Attack ว่ะ โอ้ มาเอาไหม Quick Attack อีกทีนึงลูก ปวดหัวครับ โอ้โห จะตายเอา อย่านะเว้ย อย่าแพ้ซูเบสกากๆนี่นะเว้ย เฮ้ย เกือบตายเว้ย HP Potion จงลุกขึ้นมา Super Potion on วิ่ง มันแอสตูมิดมาทำไม มันงับทำไม จะงับทำไมจ๊ะ มาเผาเลยแล้วกันนะ ถ้า Quick Attack ไม่โดน เผามัน ย่างสด <sighs> คอฟฟิ่งงั้นเหรอ ใครกลัวล่ะ มาเลย Come on boy คอฟฟิ่งกระจอกหน้า เผามัน ย่างให้มันกับมัชเมลโล่ไงล่ะ ตายซะ level up ไหม Yes up ด้วยแฮะ มาทดสอบตัวใหม่หน่อย ลุยเลยเกลาดอส ฉันเลือกนาย ฉันเลือกเธอต่างหากล่ะ เพราะเกลาดอสเป็นตัวเมียนะ เจ้าหนู เฮ้ยอยู่ดูดีนี่นะ แฮะ แต่แกจะดูไม่จืดนี่สิ แดกมันเลย เกลาดอส ฝั่งนู้นใช้ Sucker Punch แต่มันก็ไม่มีประโยชน์ตรงนั้น damage แค่นั้นนะ ดูนี่สิ กัดซะเกือบตาย ว้าว แข็งแกร่งโคตร เหมือนกับเยาะเย้ย แต่ก็ขอบคุณที่ชมนะ Surf ไม่เลวไอ้หนู ความเร็วนะ ไม่ใช่ความแรงที่แท้จริงหรอกนะ ตายซะ Critical Hit นัตต้า ตาย เลเวล ขึ้นแค่500เองเหรอ โอ้ งกชิบหาย ฮะ ฉันไม่ใช่ governor หรอกนะ โอ้ ได้โปรดอภัยฉันด้วย นะ ช่างเถอะ ถึงแม้จะไม่ใช่ตัวจริงก็ไม่ได้คาดหวังกับแกหรอกนะ ไปได้แล้ว ใส่หัวไป เอา วิ่งชนกำแพงด้วย โอ้ อะไรเนี่ย เงาชิบหาย เอ๊ะ อะไรเนี่ย Help Governor is mimicking the voice pedal อ๋อ เป็นตัวแปลงเสียงเมื่อกี้เหรอ <laughs> อีกามันแปลงเสียงได้ด้วยเหรอเนี่ย ไม่ใช่นกแก้วสักหน่อย Password คือ Hail Governor โอเค ได้ password แล้วนะ บอก password อยู่นั่นแหละไอ้บ้า มาแต่ก็ดีแล้วน่ารักดี มีอะไรอีกล่ะ The password คือเข้าใจแล้วเดี๋ยวก็ย่างสดซะเลย password คืออ๋อต้องเอาเสียงมันด้วยอ๋ออย่างซีนี่เอง ประตูปลดล็อกถ้าไม่มีมันเปิดไม่ได้แน่เลยว่ะมันต้องใช้เสียงมัน รอก่อนสิอ๋อมีคนมาเพิ่มนี่ว่ะ แอเรียนา เราไม่ปล่อยให้เด็ก ฟันไม่สิ้นกินน้ำนมเข้าไปอย่างแกหรอกนะอย่างแกเข้าไปสิวะ ช่างเถอะ ถึงจะฉันจะเป็นแค่เด็กแต่ฉันก็จัดการเพื่อนของแกได้แล้วน่ะ เดี๋ยวก่อน2-1นะการต่อสู้มันไม่แฟร์หรอกนะ เอาล่ะฉันจะสู้กับพวกนายอีกคนเอง ผมขอสู้กับหัวแดงได้ไหมครับ อะไรนะ โอ้มาที่นี่ด้วยกันเหรอ คิดว่าที่นี่มีหัวหน้าของเราสินะแต่คิดผิดแล้วไม่มีหรอกนะ เอ้ยอ่านชื่อไม่ทันว่ะ อามีนาอาดีนาอะไรหรือเปล่าอาเรียนา กับแก๊งร็อกเก็ตกระโปงหนึ่งคน อ๋อ tag battle โอ้โหใครริวเวล40ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะนี่แชมเปี้ยนเหรอเนี่ย นึกว่าจะเอาไคริวแบบโอ้โหตัวเป้งๆมานี่ไคริวกระโปงนี่ว่ะ ตีไคริวตัวนี้ได้ไหมอยากลองไม่ดีกว่าเล่นดีๆ มาเราจะไม่โยนเกม อักษรเพลิง เอ้ยอะไรเนี่ยบินเหรอฟลาย เอาตีเบ้าอีก โอ้โอโดนสายตาพิฆาตแอะ โดนจ้องซะ slow เลยไม่ใช่ slow stun เอาไหม บินตุ้ม ตายหรือไม่ อักษรเพลิงรอบนี้โดนหรือไม่ โอ้ยมันงับเราอีกแล้วมันไม่ได้งับมันแดกเลย แต่ก็กินไม่หมดตัวหรอกนะเผามันอีก ตายซะ โอ้โหนัดจอดโอ้โหแรงชิบหาย อ๋อนี่มันเจ้านกตัวเมื่อกี้นี่หว่า ใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่ามันวิ่งไปทางนู้นนะเว้ย มาเจ้านกฉันจะย่างสดแกเองถึงฉันจะไม่รู้ว่าแกเป็นตัวเมื่อกี้หรือเปล่านะ ย่างสดมันเลยเพื่อนโอ้ยมันตีท่านี้มาตายแน่แน่ แอะไม่ได้ย่างแล้ว เฮ้ยไม่เป็นไร งั้นก็เกลดอสโก โอ้ น่ากลัวจังเลย ใช่ใช่น่ากลัว Intimidate ขู่ลดพลังโจมตี Surf ไปเลย2แถม1จ้า เอาไปตีตัวนั้นลาตูเฉยเลยไอ้บ้า Surf สำลักน้ำตายไปซะไคริวโอ้โหแค่นี้ตีไม่เข้ามันเลยเว้ย ก่อนนะตัวนี้ไม่ใช่สายเวทสักหน่อยแค่อยากตีให้มันโดน2ตัวเฉย ไคริวบังอาจตีลาตูตายซะ ติดพิษซะด้วยกรูมอีกแล้ว ไคริวฝากฆ่าตัวนั้นทีนะ เราจะไม่ยุ่งกับตัวนั้นเราจะกินมัชเมลโล่ย่าง แดก ตายห่า กิมเมอร์ตายห่า ได้ XP 300 กว่า ดูดไปก็เท่านั้นแหละเราไม่ใช่ธาตุน้ำปกติแต่เราคือน้ำบินไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าเข้าแค่นั้นแหละนะ ไคริวติดพิษ ดากอนเลช แต่ก็โดนไคริวลาดเหมือนเดิมนั่นแหละนะไม่มีอะไรมาก ต้ม หน้ายับเดี๋ยวโดนไคริวกระโจนใส่อะ ตืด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  เกมโอเวอร์ ชิ แข็งแกร่งจริงด้วย แย่ชะมัดเลย แต่นั่นก็สบายมากนะ ช่างมันเถอะ แค่รู้ว่าเราชนะมันได้ก็พอแล้วล่ะนะ อันนี้ไม่ได้แปลนะอันนี้คือบ่นเอง โทษทีนะเคนตะฉัน ไปอย่างอื่นมานะ แล้วก็ไปเคลียร์ข้างใน ไปดูอะไรกันเนี่ย ฮะ เครื่องนี่กระจายพลังไฟฟ้าอะไรบางอย่างประมาณนั้นหรือเปล่า ถูกกระจายพลังไฟฟ้าโดยมารุไมต้องไปจัดการพวกมันให้หมด นี่คืองานของเรา เอาละเคลียร์ทีละตัวธาตุสายฟ้าจะไปตีกันเองได้อย่างไร มาเปลี่ยนตัวที่ไม่ใช่ไอหมอนี่นะ 3,000 ตัวนี้อีกเท่าไหร่เนี่ย 2,000 กว่าอ่ะงั้นเอาโทเกติกไปเลยละกัน เอาละโทเกติกถึงเราจะรู้ว่านายเป็นธาตุบินแต่นายก็คงดีเอาเกียร์ดอทมาตบเล่นนะ มารุไมเลเวล23กระจอกหน่างี่เง่า ไปตายซะ Extra Sensory ขอเร่ง speed แล้วกันนะ โอ้ย โดน Spark ไม่แรงเท่าไหร่นี่นะอุตส่าห์โอ้ยตั้งดัง เบาแค่นี้เองเหรอ อุ๊ย โลเอาก็มา ไม่กลัวอยู่แล้ว ถ้าลาเบดแค่นี้นะนะ โอ้400เองเหรอ มันเวลแค่นี้ก็400นั่นแหละ มารู้ไหม มาสู้อีก เวลแค่23ทำเป็นห้าวนะ สกรีช อ๋อ ขู่รถ ป้องกันนะเนี่ย โอ้โห Spark มา โดนรถป้องกันแล้วก็ตายสิครับ ไปเลย เฮราคอส Big Break Spark อีกแล้วเหรอ เข้าแค่นั้นแหละนะ ตัวเกมเวทนี่นะ เอามากายภาพได้อย่างไร มา เฮราคอสอีกแล้วกัน ไอ้พวกนี้มันก็สู้กับตัวนี้ไม่ค่อยได้อยู่แล้วนะ มา Big Break โอ้ มี Light Screen ไม่เป็นไร กูผ่ากล้อง ผ่าเลยนะ ผ่า barrier แตก พูดผิด ผ่ากล่องเมื่อกี้ อะไรเนี่ย โอเค สำเร็จเสร็จสิ้น รู้สึกว่าจะเคลียร์ได้หมดแล้วนะ ทำได้ดีมากเลยนะ ให้ฉันขอบคุณโดยการโปเกมอนเฮียอะไรไม่รู้ อู้ นี่คือคำขอบคุณนั่นเหรอนี่ โอ้ สุดยอดไปเลย ท่าน้ำวน สอนโปเกมอนให้เอาท่านี้นะ ไปเคลียร์น้ำวน โอเค ก็ไม่เลว ไปเลย let's go กับ นี่ โจอี้ โอ้ย ตัวประกอบไม่รับนะ เรายิง ไม่ใช่ยิงขี้เกียจ อ๋อ คุณ วัตรุออกมาพังต้นไม้ต้นนี้ละมั้งเนี่ยเมื่อกี้ ที่มันออกไป เพราะอย่างนี้นี่เอง แล้วก็ให้เราไปเคลียร์รหัสนี่เองนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยก็ติดตามสำหรับตอนต่อไปนะครับ ก็ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ แล้วก็ติดตามนะ ที่แน่นอนคือพวกนี้นะ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have?